ผมพูดเรื่องหวยนะทีเนี้ย วันนี้จุดธูปไหมวันนี้ยังไม่ได้จุดธูปนะครับเดี๋ยวผมจะขอจุดวันที่สามสิบเอ็ดผมจะไปจุดที่สำนักเลยแล้วกันแม่นแน่นอนล่องบ่ <laughs> หยอกหยอก ยายอยากได้แต่ยายยังไม่มีตังค์นะฮะยายอธิษฐานเลยใครยังไม่มีตังค์ก็ อนุโมทนาสาธุแล้วก็บนเลยคิดถึงอาจารย์ไม่เห็นนานแล้วนะ มาแล้ว อ่ะทีเนี้ยโอ้คนทักรัวเลยไลได้ยินเสียงไหม อาจารย์จับขโมยได้ยังที่ขโมยสร้อยไม่ จับไม่ได้แต่น่าจะไม่พลาดในเซนส์ที่คิดนะครับ แตวแตกเลยค่ะอ๋อไปหาวันนั้นไม่เจอเลยค่ะ โอ้เสียดายจังไม่เจอกันเลยมาใหม่เนาะช่วงนี้แบบ ไม่ค่อยอยู่สำนักเท่าไหร่แต่พรุ่งนี้จะรับแขกเอ้ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้ช่วงเย็นไม่อยู่นะอยู่ช่วงเช้านะครับ วันนี้ร่าเริงมากค่ะคิดถึงอาจารย์ไปซื้อ เอาออมสินให้ก่อนแคปออมสินก่อนนะครับใช่ละ ออมสินออมสิน อยากไปไหว้ปู่กอดออนะสักครั้งได้ครับยินดีครับชอบองค์เล็กค่ะจะห้อยคอองค์เล็กก็สวยนะครับพี่โอ พี่ปวีณาสวัสดีครับ ถ้าไม่กลัวโควิดวิ่งก่อน <laughs> ได้เลยครับยินดีครับยินดี บูชาปู่เวสสุทันมาจุดธูปวันแรกได้สามตัวแตกเลยค่ะศูนย์หนึ่งหกลาว วี พี ขอบคุณค่ะพี่อุไลวัน ชีวะเจริญโอ้โหยินดีด้วยครับพี่นะครับเนี่ยเรื่องจริงนะเห็นไหมพี่เขามาพิมพ์ไม่มีหน้ามานะครับชมจากออสเตรเลียได้กลับไทยจะไปไหว้ปู่ขาวน็อต ยินดีมากครับผมอยากทราบว่า ดาวพลิกดวงสิบเป็นเงินเท่าไหร่ครับดาวดวงเท่าไหร่ครับ อ่าผมจำไม่ได้ประมาณสี่สิบดวงยี่สิบห้าบาทนี่มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณนั้นแหละพี่ สนใจค่ะใครอยากบูชาพิมพ์ว่าสนใจมาได้เลยจัดไปดาวีแปดสองแล้วในเว็บ นะครับ องค์เล็กแถมทู่ไหมไหมแถมครับพี่เดี๋ยวผมแถมให้สี่ถึงห้าแท่งเนาะ องค์เล็กสามเก้าเก้าถ้าชุดใหญ่เลยก็สี่เก้าเก้าส่งน้ำวันไหนส่งน้ำเริ่มจากวันที่สิบถึงวันที่สิบแปดครับส่งทุกวันเลย ออนอตตี้จากนอนกอยเด้อจ้าบ้านข่อยเจ้านั่น จากกอนดอนจากลอนดอน <laughs> อ่านยังไงว่าเป็นดอนกอย <laughs> โอ้ย ดาวปกติรุ่นห้าดาว วี พี รุ่นสอง <coughs> โอ้ยแมนแมนหรอบ่ อาจารย์จะโอนเงินขอหมายเลขบัญชีพี่ต้อง add ไลน์มาก่อน นะพี่มาอย่าอย่ามาโอนหน้าไลฟ์สดนะครับ ถ้ามาโอนหน้าไลฟ์สดผมไม่สามารถรับยอดได้พี่ต้อง add ไลน์มาก่อนพี่พิมพ์คำว่าสนใจก็ได้แล้วก็ มันจะเด้งไลน์ไปพี่ add มาให้ลูกทำให้ก็ได้แล้วก็ไปโอนในไลน์ มันจะมีเลขบัญชีในไลน์เราไปขอกับแอดมินได้แต่ถ้ามาในไลฟ์สดเนี่ยมันมันรับยอดไม่ได้นะครับอืม อ่ะออมสินทีนี้รัฐบาลไทย สวัสดีออน็อตไปไหว้ปู่มาต้นเดือนออน็อตไม่อยู่ไปสกลโอ้เสียดายพี่รัตนาพรไม่เจอกันเลยเรา ไว้มาใหม่นะ ใครจะมาหาอาจารย์มาได้นะครับตำหนักเปิดปกตินะครับเนาะ เปิดตั้งแต่แปดนาฬิกาครึ่งถึงสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที หวยไทยเม็ดเดียวครับชอบเจ็ดเก้าครับวันนี้เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าสาม เจ็ดแปดเก้าอีกตัวหนึ่ง วันนี้เหนื่อยมากฝันดีนะครับ เนี่ย ให้ครบทุกหวยแล้วบัดนี้ ชอบเจ็ดสาม อาจารย์กินข้าวอิ่มมากๆเลย อู้ อยากนอน ดูแลสุขภาพด้วยช่วงนี้ระวังตัวเด้อคนกลั่นแกล้ง ใช่พี่ผม ตอนนี้กำลังเจอ หลายทางกลั่นแกล้ง นะครับ กลั่นแกล้งในที่นี้ไม่ใช่คนไกลส่วนมากจะเป็นคนใกล้ตัวนะครับ แล้วมันมีคนหนึ่งประกาศว่า พูดง่ายๆคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ผมเคยช่วยเหลือ เคยช่วยเหลือนะครับไม่ว่าเรื่องบางเรื่องก็ได้ นะครับแต่ได้ข่าวมาว่า เขาบอกว่ารอวันมึงล้มแล้วกูจะเหยียบ ซึ่งผมอยากไปถามเขาว่า ในตอนที่อยู่ด้วยกันผมเคยไปทำอะไรให้หรือกระทั่งตอนนี้ แล้วทำไมต้องมาเหยียบผมหนึ่งนะครับมนุษย์สิ่งที่อยากเหยียบคนอื่น เกิดจากความอิจฉาในตัวของเราเอง หรือว่าพอหมดผลประโยชน์ ก็จะกลายเป็นร้าย นะครับ หนึ่งหลักๆเลยมนุษย์เนี่ยจะเกิดความอิจฉา ไม่ใช่แค่ผมหรอกไม่ใช่แค่ ใครแม้กระทั่งทุกคนที่ดูไลฟ์สดเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่า รอบบ้านรอบข้างๆบ้านเนี่ย คนจะยินดีกับเราเนี่ย มี แต่น้อยแต่ที่จะยินดีจริงๆอ่ะแทบจะไม่มีเลยส่วนมากจะอิจฉามากกว่า นะ รับหูรับตานินทาเรื่องจริงบ้าง ปลอมบ้างขอแค่กูได้พูดขอแค่กูได้ใส่ร้ายมึง กูก็พูด นะใช่ไหมเป็นทุกคน ไปละคือเฮ็ดกันได้เนาะเนาะครับ คนมีรถยนต์ ดาววีให้แล้วนะครับ ดาววีรูดสองนะพี่ เดี๋ยวผมจะลงให้อีกทีหนึ่ง นั่นจะเป็นแบบนี้ให้สังเกตเลย